ครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าสามห้าหก เกมนะครับ และตอนนี้ทุกท่านกำลังเกม Marvel Super War
Everything's going to be fine.
Hero In s p r e w o m a n เรียก ว่า In แล้วกันนะครับ เป็น support มา ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นบ่อยนะครับ เรามาลองดูกันดีกว่าแม่เหมือนจะไปช่วยกลางได้ อุ้ยแต่ล่างเราโดนแล้ว รีบไปช่วยก่อน
I need help. Am I making myself clear?
Retreat.
อืมเจอแมนทีสด้วยนะครับ ก็
Rally your defense.
Nah!
ใจเย็นใจเย็นพวก โอ้โห
Nah!
Retreat. First K O. Let that be the first of many. Looking good. Rally your defense.
Pure force, mine to command.
Retreat.
อือหือโหเฉียดไปนิด เฉียดไปนิด
An enemy succumbs.
สุดยอด โอ้โห กดอะไรกันขนาดนั้นอะ
An ally
โอเค
is
Don't
กลับบ้านก่อนครับ
overcome.
ตอนนี้สกอร์ทีมเรานำอยู่สองต่อหนึ่งครับ ก็ค่อนข้างดีเลย
Rally your defense.
มาแล้วยังไง โอ้โห มาครับ มีอันติแล้ว น่าจะไหวชิวอยู่ รอดูอีกทีนะ ครับ
Enemy hero missing.
ผมเล่นน่าจะเล่นแบบเป็นแท้งให้ด้วยนะครับผม
Assemble.
We're okay. Hold it right
An enemy succumbs.
there.
An ally is overcome.
หืมหืม
Retreat.
พี่หลอดเราไม่ไหวนะผม ไม่เป็นไร
Enemy hero missing. Enemy hero missing. Enemy hero missing.
ทำเท่าที่ทำได้นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับเปลี่ยนของสัก หน่อย
Enemy hero missing. Enemy hero missing.
ออกก่อนออกก่อน
Rally your defense.
ออกก่อน
They had their chance. Now, it's ours. I need help.
Enemy hero missing. Rally your defense. Attack!
Victory streak.
โอ้โห สุดยอดเบสเพื่อน
Retreat.
ทำดีมาก
An enemy succumbs.
ทีมดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผม
Rally your defense. An ally is overcome.
จริงๆแล้วผมไม่ได้อยากเล่น ซับเลยนะครับ
Enemy hero missing.
แต่ว่าเหตุการณ์
Enemy hero missing.
จำเป็นนะครับผม โอ้ย
Enemy hero missing. Assemble. Assemble.
เอาแล้ว ขโมยได้ขโมยนะครับผม
Nah, I've got you covered.
Rampage.
พอผมมาก่อน ถอยมาก่อน ถอยเลือดหลังป้อมก่อนครับ เฮ้ย มากันเต็มเลย
Retreat. Victory streak.
Pure force, mine to command.
Nothing lasts forever. Assemble. Needs help. Thanos. You have weakened their defense.
อื้อหือ
Assemble. Assemble.
Hold it right there.
An enemy succumbs. Support has arrived. An ally is overcome.
อื้อหือ
Rally your defense.
เมตัวเกือบตายนะครับ เราก็ถอยก่อน เฮ้ย เรือลำป้อมมาพอดีเลย
Your defenses are breaking. Needs help.
เฮ้ย
Blade.
ยังยังยัง โอ้โห วิชั่น อือหือ กดกันปะเนี่ย กดกันปะเนี่ย
Assemble. Attack. Nothing lasts forever.
I've got you covered. Pure force, mine to command.
An enemy succumbs.
สุด ยอด
Double K O. Victory streak.
สุดยอดไปเลยพี่หลอด ทำดีมาก น้องปลื้มใจจริงๆ
You have weakened their defense.
Reed,
โอ้โห
Victory streak.
ไม่ได้ฟิกเลย
take care,
เสียฟิกฟรีเลยนะครับ
kid.
ยังไงเนี่ย พี่เบส
You have weakened their defense.
อื้อหือนิดเดียว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
Retreat.
ตอนนี้สกอร์โดยรวมที่สิบต่อสิบนะครับนะสกอร์โดยรวมดูไม่ห่างกันเลย แต่ว่าป้อมเรายังยังนำอยู่นะครับ ก็โอเค เฮ้ย เอาวะ เอาเป็นปัญหาระหว่างครอบครัวเยลโล
An enemy succumbs.
เอาเรื่องครับผม
Rampage.
แต่ลูน่าแรงจริง
Enemy hero missing.
ดูของกันหน่อย ตุ๊ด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 
Hold it right there.
เฮ้ยทำไมมันกระโดดได้วะ
Rampage.
โอ้ช่วยเบสแล้วกัน น่าจะดีที่สุดแล้ว
Nothing lasts forever.
เมื่อกี้เรียกไปเอาสไปเดอร์แมนนะครับ แต่ว่าปกติแล้วเขาน่าจะหยุด แต่เขาไม่หยุด
Enemy hero missing. Surtur awaits.
Hold on, I'll
เอาแล้ว
An enemy succumbs.
support you. Pure force, mine to command. I've got you covered.
Attack! Amazing. Double K O.
โอ้โห ลูน่า
Nothing lasts forever.
โอ้โห วิชั่นเอาไปได้ ยืนบังไม่ทัน น่าเสียดายมากเลยเมื่อกี้
Needs help.
กลายเป็นเกมเสียเปรียบเลย
Vanish. Retreat.
Hold it right there.
An enemy succumbs.
เอ้า ไม่หยุดด้วย
An ally is overcome.
โอ้โหไม่ไหว
Victory streak. Assemble. Assemble. Rally your defense.
เพราะเนี่ย
Assemble.
โอ๊ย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  ไม่ไหวว่ะ
Your defenses are breaking.
Look here.
I've got you covered.
Rampage! An enemy succumbs.
Pure force, mine to command.
We will win.
โอ้โห ตาย
You have fallen.
Take care of
เรียบร้อย
kids.
โอเคครับ ต่อไปลดคูลดาวน์ โอ้โห
Victory streak.
สุดยอดเบส แต่น่าจะ เอ้ย น็อตมาช่วย โอ้โห แต่ก็ไม่ทัน
Nothing lasts forever.
อืม
Rally your defense.
ตอนนี้สกอร์ผมก็ฆ่าไปสอง ตายสอง แอสซิสต์เจ็ดนะครับผม ค่อนข้างดีนะ ไม่ได้แย่เลย ทีม แต่ว่าสกอร์โดยรวมก็ห่างกันไม่เยอะนะครับ โชคดีที่ทีมเรายังเล่นกันใช้ได้นะครับผม มา อือหือ อือหือ ลดเกาะแล้วก็กันเวท แล้วก็กายภาพดีกว่า
An enemy succumbs. An ally is overcome.
โอ้ย ได้อยู่
Double K O. Victory streak.
เฮ้ย
No mercy.
I can protect us. Hold it
Attack.
right there.
เอ้า ไม่มีตีเหรอ
Rampage. Nothing lasts forever.
เฮ้ย แย่แล้วทุกคน
Needs help. Thanos.
เออติด โอ้โห เอ้ย เขาว่าใครวะ เขาว่าผมป่ะเนี่ย
Nothing lasts forever.
อ๋อ ล่วงไปแล้ว อือหือ อ๋อ เขาด่าธานอสกันนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงด่ากัน โอ้โห เจ็บมาก
Nah.
Retreat.
I've got you covered.
Retreat.
Pure force. Reed.
You have fallen.
โอ้โห
Take care of
Retreat.
แต่ทีมเราไม่มีนะครับ
Retreat.
ไม่เป็นไร
Needs help.
ต้องกันเวทแล้วครับ ไม่ไหว กายภาพก่อนดีกว่า รู้สึกเวทไม่จำเป็นแล้วตอนนี้ ต้องกายภาพอย่างเดียวแล้วครับ
My sword will cleave your soul.
เอาแล้ว
You are.
อื้อหือ บวกกันนัวเนีย
An enemy succumbs.
บวกกันนัวเนีย
An enemy succumbs.
ทีมเราได้นะ ไม่เสียสักตัว เลย
Freeze you until he burns.
โอ้โห ลูน่าอันติ อืม
Surtur awaits. Attack! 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 Needs help. Thanos. Attack!
Hold it right there.
โอเค
An enemy succumbs.
ยังดีครับผมที่ Star-Lord คอยดักไว้ด้วย
Assemble.
โอ้ยคลิปล่าง
Retreat.
คลิปล่างอย่างรวย
Assemble.
โอเคครับ มา เฮ้ย เอาว่ะ ดีดนิ้วว่ะ ไม่ได้มีบ่อย เรียบร้อยล่วงไปแล้ว
What a show! Back at ya.
อ้าว ล่วงไปแค่สองเองเหรอ ผมจริงๆมันควรจะล่วงสักสามตัวนะครับ แต่ว่าฝั่งโน้นเขาตายไปสามเหมือนกัน
I've got you covered.
An ally is overcome. You have weakened their defense.
โอ้โห ตายฟรี
You have fallen.
Take care.
สาดเข้าไป ตายฟรีเฉย
An ally is overcome.
เสียเปล่าหรือเปล่าเนี่ย
You have weakened their defense. You have weakened their defense.
ได้กะได้บน อืม สาดีดนิ้วทั้งทีนะครับ น่าจะรออีกสักหน่อย
Ret- retreat.
ปกติดีดนิ้วแล้วน่าจะตายสักสามตัวนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้มันมีตัวตายก่อน ก็เลยทำให้ เฮ้ย โกรธอะไรสตาร์ลอร์ดกันนะ โอ้โห
Retreat.
ยอมเถอะเพื่อน ตำรวจล้อมไว้แล้ว มาแล้ว
An enemy succumbs.
โอ้โห
An ally is overcome.
Hold it right
An enemy succumbs.
there.
An enemy succumbs. Nice assist. Double K O.
โอ้โห สุด ยอดมา
An enemy succumbs.
น่าจะ
Ace. Who remains to defeat?
เอาได้อยู่ เคลียร์กลางคนได้บ่ เคลียร์กลางคนได้บ่
Look here. Look here. Look here.
เฮ้ย จบบนเลยเหรอ ก็ได้นะ
I've got you covered.
เอา โอเคครับ จบไปดีครับโหทีมเราเล่นกันโหดมาก เรามาดูคะแนนดีกว่า โอ้โหเบส
No one comes to see me unless they need.
สุดยอด กดไลค์ให้ทีมครับผมเล่นดีจริง โอเคครับ คะแนนผมก็ สิบสามจุดสอง นะครับ ฆ่าไปสาม ตายสี่ แอสซิสต์ สิบสาม นะครับ ก็ดีมากเลย งั้นก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม หากชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ หากมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ